สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอัปเดตกิ่งตอนมะขามแคะนะครับผมที่เพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับการตอน มะขามตอนไม้นะครับว่าใช้ระยะนานแค่ไหนนะครับผม ไม้แต่ละต้นนะครับแต่ละฤดูนะครับแต่ละขนาดนะครับจะออกรากไม่เท่ากันนะครับผมถ้าให้ผม บอกการันตีนะครับผมก็จะเน้นอยู่ประมาณ20 วันถึง3 เดือนนะครับทิ้งไว้ได้เลยนะครับถ้าหลัง3 เดือนไปเนี่ยอาจจะ เป็นอื่นไปแล้วนะครับอาจจะไม่ออกก็ได้นะครับหรือว่าจะอาจจะออกก็ได้นะครับผมอย่าง2ตุ้มนี่นะครับผมชุด ที่ผมตอนไปพร้อมกัน 6-7 ตุ้มนะครับเขาออกไปหมดแล้วผมตัด ลงปลูกไปหมดแล้วนะครับผมก็เหลือ2ตุ้มนะครับที่ยังไม่ออกนะครับแต่ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับผมมาช้าแต่ออกนะครับ มาช้าแต่ออกนะครับก็เพื่อนๆมือใหม่นะครับใจเย็นๆนะครับการตอนไม้นะครับผม การตอนไม้ก็คือเขาก็จะมี บางทีก็ ความชื้นไม่ได้นะครับความชื้นไม่ได้อาจจะ ชื้นไปอาจจะแห้งไปนะครับผมก็มีผลต่อการออกรากนะครับนี่ครับอย่างเงี้ยออกมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็ออกช้านะครับ2ตุ้มนี้ก็โดน กระรอกกัดเหมือนกันนะครับกระรอกกัดเหมือนกันเนี่ยโดนกระรอกกัดแล้วก็น้ำก็จะเข้าไปเยอะพอน้ำเข้าไปเยอะทำให้เขาแฉะนะครับทำให้เขาแฉะเกินไป ก็หลังจากที่ไม่มีฝนแล้วนะครับหลังจากไม่มีฝนไม่มีน้ำแล้วครับตุ้มก็เริ่มแห้งนะครับรากเขาก็เริ่มออกนะครับผม อันนี้ก็มาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับที่สอบถามเข้ามาว่าการตอนใช้ระยะเวลานานแค่ไหนรากถึงจะออกนะครับ ผมจะตอบประมาณว่า บางชนิดนะครับก็10 กว่าวันก็ออกแล้วนะครับผมถ้ามันไม่ออกนะครับใจเย็นๆทิ้งไว้ไปเลยถึง3 เดือนก็ทิ้งไว้ไปเลยนะครับเดี๋ยวรากเขาก็จะออกนะครับแต่ถ้าไม่ออกหลังจาก3 เดือนแล้วก็พิจารณาได้นะครับอาจจะ เราควั่นไม่ดีนะครับเราขูดไม่ดีนะครับผมควั่นไม่ดีขูดไม่ดีเนื้อเยื่อเขาวิ่งชนกันถ้าวิ่งชนกันแล้วรากจะไม่ออกนะครับผมถ้าให้ชัวร์ๆเลยก็ขูดแล้วก็ทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งขั้นต่ำนะครับอาทิตย์หนึ่ง บางตุ้มผมทิ้งไว้เป็นเดือนก็มีนะครับแล้วก็ เขาก็จะมีกิ่งเอ้ยไม่ใช่มีกิ่งที่เราควั่นไว้นะครับเขาก็จะปูดนะครับเขาก็จะปูดขึ้นนะครับ การตอนกิ่งเพื่อจะทำให้มันปูดขึ้นก็ใช้ในงานบอนไซนะครับเพื่อจะให้ จัดรากแล้ว ลำต้นเขาผายนะครับเหมือนไม้ใหญ่นะครับอันนี้ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับแล้วก็มาตอบคำถามที่สอบถามกันมาเยอะนะครับว่าตอนแล้ว ใช้เวลานานแค่ไหนนะครับก็อยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไอพอดบอนไซจิ๋วสวัสดีครับ